ยิ้มหวานนะ ยิ้มหวานนะ
นางจะหมอบนะลูก
อ้า แต่หมอบแต่ เอ้ย โอ้ย สะออนเด้ สะออนเด้ คือยิ้มหวานแท้เด้ ไปใช่นะ ไปใช่นะ
ไปใช่นะ
ไปตู้ไหน
ให้ยิ้มหวานนะ ยิ้มหวานนะ เอ้ย ผู้ ไปหาป้าผู้ หาป้าใบผู้ หายายใบ หายายใบ หายายใบก่อน หายายใบก่อน ยายได้น่ะ ยายได้น่ะ ไปลูก ไป
แล้วพกยาบ่
ตึ๊ด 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 สบายดีเด้อทั้งนั้นนะเด้อ ตื่น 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 เอ้ย สบายดีป้าลุง ระวัง ระวัง ระวังลูก ระวัง เฮ็ดอึ่งลึงดี <laughs> ขวางเฮือน <laughs> ตื่นยบเลย สบายดีเด้อสะเนาะ พาลูกเพิ่นมาเล่น เพื่อนกะฉีโคก <laughs> จักอีช่างต่อยช่าง กำปั้มกำปีอยู่ น้องนาง ไอ้เจ้ย นี่พัดลมไอ้บิว บ่ได้มาแต่ใกล้ๆ ได้นี่ หั่นน่ะเนาะ จักอีช่าง จับอีช่างก็ยาก น้องก็พูดว่า นะ นะ ใช่ล่ะ สบายดียัง นางอ้วนนี่ ป้าลุง เฮ็ดหยังเด้อันนี้บัดนี้ โอ๊ยน้อง
ปิดเลย ปิดให้น้องแน่นะ บาดปากนะฮะ ลิ้นนะฮะ ปิดก่อน ปิดก่อนลูก เออ
หา ไอ้เต้น นิ่ง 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 ยิ้มหวานเด้ ยิ้มหวานเด้
ยิ้มอยู่ มันเป็นอย่างนี้
ยิ้มหั่นแหละ ยะลิ ยะลิ เออ
เย็นเลยนี่
เออ ขนลงมา ของมีตู้เจ้านะ ของย่าเจ้านะ เออ กระปุกยาย่าเจ้าบ่นี่ เออ ได้ของเล่นใหม่เลย จนได้ญาติอีกแล้วค่ะ หั่นนะ บิวตั้งควงใน น้องแม้แต่กระป๋องยายังญาติน้องหั่นนะ โอ้ย น้องเราไปหาของมาเล่นเบิ่งลูกเบิ่ง เสียวให้นี่
บ่ดิ้นยังหรอก มีแต่เป่า
เป่าน้องดิได้แล้วล่ะ น้องอีก
เอาดูอ่ะ จ้ะ
น้องดิได้ลูก น้องสั่น
น้องสิสั่นเล่นก็ยังมาญาติ
งูใหญ่มาเกี่ยวคอได้สิตีกันนะ
ไปสิเอาถ้วยแล้วก็ดิ
ถ้วยเข้มนั่นล่ะ ถ้วยเอ้ยบิวกินนะนะ
เจ้าก็จะแย่งน้องกว่าลูกเอ๋ย ให้น้องเล่นก่อนกว่า
เออ เป็นงูใหญ่เกี่ยวคอ
อันนี้แหละน้องสิบ่มาเล่นนำนี่นะ
เห็นพ่อเห็นแม่เลย
เออ เจ้าก็โพด น่ะ น่ะ ปัดเพิ่นนั่นก็ได้
อ้าว ก็ต้องกิน ตีเอื้อ
เออ เอาได้ไว้ทางนั้น ทางหัวนะ
น้ำ น้ำดา
เออ โจมมาพี่ โจมมาพี่ โจมพี่ลูก โจมมาพี่ นี่ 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 นี่
เต็มไม้เต็มมือแท้นี่บ่
บิวบิวแล้วน้องไปแล้ว
สั้นมาเดี๋ยวสั้นเล่น สั้นเล่น หา น่ะ น่ะ เอารีหมุน เจ้ากระโดดเหยียบ อ้าย
โย่
เดี๋ยว เดี๋ยวหญ้าเพิ่นนะ เฮ้ย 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 ผัดเพิ่นเนี่ยนั่งแก เด้อนั่งเด้อ เด้อนั่งเด้อแล้ว เออ เออ อ่ะ เด้อ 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 อันนั้นก็จักอีสังนะ มันเก่งอยู่ได้เฒ่าอันนั้นนะ เออ จังได๋กะ จังได๋กะล้มห่าน
แม่
ถ้าล้มไปหัวฟดปอกหัน เอาตัวนี่ก็หันกัน
บัดไปก็ดม
เออ ฟดไปก็เพื่อ
ไปดมๆ
เออ ตีนเตะไปได้โดดดงๆ ไป พูนเสียงเพิ่น โอ้ เสียงนี่เนาะ เออ เออ อ่ะ เบิ่งไง เอื้อย
นี่ก็ว่าแต่
เอื้อยก็จับพี่ช่าง จับพี่ช่างก็บ่ได้เลย แม้แต่กระป๋องยานะ ไปจับน้องชายเล่นเชื่อกันยังญาติเอา พูดแล้วเฒ่าเขาเว้าพูดแล้วก็เฮ็ดอันน่ะ
เอาไม่ลงมา
นี่นี่ บูบูนี่ บูบูกับเขากัดหัวขาดหูขาดว่าอะไรนี่
เอาไปป้ายวิวว่าจะไป
นั่น ไปโลดไปปะน่ะ นั่น เหินเหิน โอ้ย ม่วนในใจเลยเฮ้ย
ไปเป็นบ้าไป
ม่วนในใจแล้วเฮ้ย ไผสิไปป้ายูรีนะ
ตายแล้วยูรีเลยไปปลาก่อน
เอ้ย นี่แต่ยูรีไล่สิไปป้านะ บิชังก็บ่ให้น้องเล่น บิชังก็บ่ให้น้องเล่น เนาะยูรีเนาะ เพิ่น เพิ่น หาห้อง แม่น
นี่มันบอกเขาข้างแล้วมันเอาตีนยัน
แม่น เป็นบางคนน่ะคาน อันนี้ไปข้างนั่งอันนี้ แบบว่าเกตว่าเกตแตงน้อยก็ไปข้างนั่งคือกัน
ไม่ใช่ อยากไปไหม
ไปแกร็บแกร็บแกร็บไปแล้ว บางคนก็คานไป
มาลงมาเลย
คือว่านี่คานไปข้างนั่งไปสิบ่เป็น คานไป
หัวเข้า
พุ่น เสียงเพิ่นน่ะ เอ้ย อันนี้พออุ้มบ่คือเด้ นาง
มันคือได้หนังก็ไปกันนะ
เอ้า
เดี๋ยวนี้เนาะ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
เหลือน้อยเดียวนะ ทูจ้าดูค่ะ อีหล่า ทูจ้าดูค่ะ ทูจ้าดูลูก ทูจ้าดู ทูจ้านี่คือคนจีนเน้นกำปั้นนะ บ่เฮ็ดดอกเด้อ มื้อนั้นเฮ็ด โอ้ ไผตู้นะ อีตายังตาน้ำบอล เราเข้า เราบ่ฮู้ทางเข้า เอ้า เราชอบหา เราบ่ฮู้ทางเข้า
ไปแม่ไปขายเครื่องไง
เราบ่ฮู้ทางเข้าเลย เราฮ้องเอา ดีอยู่หั่นนะ อยู่ใน อยู่ไหน เราบ่ฮู้ทางเข้าซื่อ
จะเข้านี่แล้ว ก็ไปพุ่นอีก ทางรอบเดินยาว
บ้านเฮาเนาะ เพิ่นบ่ฮู้ทางเข้าอะ ถามยูริดู ยูริไปเที่ยวไสนี่ นั่นยูริสิไปปะคนเฮ้ย
ไปแล้ว
ยูริสิไปปะคนเฮ้ย
แล้วลงยิงโขงยิงเสียงแล้ว
ฮะ
เกา
เอาจะไปกรุงเทพไปปะ ดูดิ
ไปกรุงเทพมื้อใด
ไปไส ไปไกลบ่ ไผแน่ไปนะ ไผแน่ไปนะ ไผไปนำอยู่บ่นี่
บ่
เออ จำไว้
จักคนไปนะ นับดู
นับ
มีไผแน่
หนึ่ง น้องบิว น้องปอเตียง
น้องปอเตียง
หนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง
อ่ะ นับก่อน
เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่งแล้วก็สองเนาะ ต่อไปแล้วเอา
หนึ่ง น้องบิว
เออ
หนึ่ง
สอง
น้องปอเตียง
สองปอเตียง
เออ
สองแม่ใบ
สาม
สาม
สามแม่ใบ
ไผบัดนี้
สี่ไผบัดนี้
แม่อ้วน
เอาใช่ว่าบ่ให้แม่อ้วนไป
ห้าไผบัดนี้
ฮะ ฮะ
ไป ไป ไป
บ่ จะเว้ากินนี่ว่าบ่ให้แม่อ้วนไป
ไป บ๊ายบาย บิว บ๊ายบายเด้อ
แหม
บ๊ายบายน้อง บ๊ายบายน้อง ไป
ไป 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 น้อง ไปจุ๊บน้องก่อนไป
ไปจุ๊บน้อง
ไป โอ้ย เฮ้ย หาน้อง <laughs> น้องก็สิหนี พวกแน่ พวกแน่ น้องบ่ให้จุ๊บนะ โอ้ย พวกแน่ ยูรินะ โอ้ย จุ๊บน้องก่อน จุ๊บน้องก่อน อ่ะ จุ๊บน้องก่อน อ่ะ จุ๊บน้องก่อน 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 อ่ะ จุ๊บน้องก่อน นี่ อ่ะ จุ๊บน้อง จุ๊บน้อง จุ๊บน้องก่อน จุ๊บน้องก่อน อ่ะ จุ๊บน้อง จุ๊บน้องก่อน จุ๊บน้องก่อน เฮ้ย แม่ชื่อ อ่ะ จุ๊บน้องก่อน จุ๊บน้องก่อน สัตว์ หาไหน หางดอง เห็นบ่
เห็นบ่ น้องสิไปก่อนเพิ่นดิ
น่ะ น้องสิไปกรุงเทพฯ แล้ว เจ้าว่าสิไปป้าน้อง
ไปเด้อ บ๊ายบายเด้อ
นั่น บ๊ายบายแล้ว วิว วิว น้องไปแล้วนี่
โอ้โห
อันวิววิวบอกเอาลีเด้อว่าของเด็กน้อยหั่นดอก
อันนี้ก็ยังน้อยอยู่
แต่เก่ามันเว้าได้ ขนาดบอกว่าอันสิรับตาตัวไอ้เงินนะ ไปไปไปสิรับตา ไม่ใช่เด็กมันวะ ไม่ใช่เด็กน้อยมันวะ ใส่นมให้เพิ่นเฮ้ย
บ๊ายบายนะ
อ้า ผุ่นผุ่นน้องก็ได้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปบ่ ไปบ่ ไปนำอาลีบ่ บ๊ายบาย อันนี้ เอ้ย ยูริ บ๊ายบาย พู้น หานะ เฮ้ย สอนเด้ มือน้อยๆ นะ อยากกินได้ ให้นมบ่ได้เอามาป่ะจ๊ะ
สวัสดี โอ้ย อยู่รถ อยู่รถ
เออ บ๊ายบาย อันนี้บ่เอานมมาให้เจ้ากินเนาะนาง เออ เล่นบักเหิงนึง โอ๊ย ไปนำอาลีก่อนเด้อ
ไปไปไป
ไปกัน บ๊ายบาย
โชคดี โชคดี โชคดี
ไปก่อนเด้อ ไปก่อน เฮ้ย ขึ้นรถก่อน ไปไทยก่อนเด้อ ไปกัน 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 โอ้ย มีบัตรอยู่ มียังไม่กับฉันไผอยู่นี่
กูเห็นอยู่หั่น จักของไผ
แต่เหิงที่ตุ หมากม่วงน้อยไผ หมากม่วงน้อยไผกินได้ เอาไหม โอ้ย หย่ำบ่ได้ ซื้อได้นะ
มีผู้พากินนะ สิกินเนี่ยนะ
เก๋ว่าอีกแล้ว
มีผู้พากิน
ว่าอีกแล้วไอ้ตู้ ไปเปิดรถนะ ไปติดรถ บ๊ายบาย บ๊ายบาย นี่ เอา ติดเองแล้วแหละเนาะ ยูริเนาะ ชักช้าหลายเนาะ ยูริ ฮ้อนเนาะ ภูมิห้องกระดกกระปั๊มอยู่บัดนี้ มันเป็นช่วงไหน ผัดอยาก ผัดบ่อยากเลย ไปบ่ ไปนำยูริบ่ พุ้นน่ะ ยูริไปเลย ยูริไปเที่ยวแล้ว ยูริไปเที่ยวฮอดไสเด้มื้อนี้
สตริงกินนี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกัน
เจอกัน
เจอกัน เจอกัน
ยังนะ ยังนะ โอ้ <laughs> นี่ เห็นว่าเฒ่ากินนี่ เราบ่เห็นทางเข้า <laughs> มันย่างมาทางนี้ ย่างไปทางนั้น จักสิช่องหาช่องหานี่ก็จะ <laughs> ฮะ แต่เราก่อนนะ ว่า เอ้า ว่าตู้ว่าเบิ่งแน่ แล้วอัน แล้วหาทางเข้าบ่เจอว่ะ เฮ้ย สิบ่ว่าเนาะ ฮะ กินน้ำตาแว่น
ตายเลยเนาะ บ่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อดิ
กินหมกแตง
แล้วก็เอามีดปาดกินหวาน
ว้าวมันไม่ได้ตีไม่ได้ตาย
เอา
เจ้าหู
ไปล้างเลย
จะบ้าเหรอ
เอาลูกเนาะ ไอ้ดีชวนแม่อ้วนไปกินน้ำตาแว่นโอ้ดียาลี
แซ่บนะ
บอกให้กูกินได้ดิ คือสิแซ่บแท้ แซ่บบ่อีหยังแซ่บนะลูก
น้ำตาแว่นเนี้ย
น้ำตาแว่นนะแซ่บ
เขาอยากได้สีชมพู
อยากได้หยังสีชมพู
น้ำตาแว่น
น้ำตาแว่นแบบใดน้ำตาแว่น
มันมีน้ำตาหมวกกันน็อกเนาะ
นี่
เด้น้ำตาแว่นกะในรถไม่อ้วน แว่นตาแล้ว แล้วก็เอาน้ำล้างเอาก็เป็นน้ำตาแว่น
เนาะ
<laughs> เนาะ มื้อนี้เจ้ายังไม่ได้นอนด่ะ
ว้า
หืม
ตอนนั้นเราจะ กันนอน
เป็นยังคือบ่นอน
นอน
หืม
นอน
บ่ง่วงบ่
โอ้ยอยากนอน
หืม
เคยอยู่เต็งเสีย
มะแตงมันกัดปะ เพิ่นเก็บไปยัง แซ่บอยู่เนาะหอมเนาะ
เป็นอาหารเนาะ
มันหอม อ่ะยังบ่ไปอยู่สองคนนี่
ป่าลงมา
หืม
ป่าลงมา
ซื้อข้าวรสช่องมาเนาะ
บ่มากค่ะ
อันเขียวๆนั่นนะ
แม่เลย
ตัวนุ่มๆอะนะ ปาดให้แน่แมงวันตึกเลยค่ะ
เสียงตู้ดัง เปิดตู้กันเท่ากัน
เฮ้ยบิวเฮ็ดกินนี่ก้นเกือบหัก
หน่อยสิขับไปเปิด
หนังตับโหลด <laughs> ว่าสิหัวกับหัวบ่ได้แล้วให้ เจ็บดิ งอยไปงอยมานผลิกได้ หัวสิตาย
อีวันนี้
เนาะมันแย่งกินอยู่ เสียงอะไร เสียงเพลงอยู่ใช่เพลงในรถบ่ อันอ้ออ้อยเลย
เพลงใหม่
โอ้ยญาติปาดมือเด้
ดึกจนนั้นหลุด
<laughs> พอไปเทื่อดิ
ขาวกับแตงโอ้
บอกกินบ้านร่อน ป่านนี้จังไป ก่อนยูริสิไปไส จักโมงเลย 3 โมงไปแล้ว
ตามเต็มมันอยู่แล้ว ไปสิได้จักที
เพื่อเพิ่นออกจากเฮือน สาม สี่ ห้า หลับตาแม่ ขนมสิ ถุงเปล่านี่ เอ้า อิหยังน่ะ อยากเนาะ เพื่อนกินแตงโมอ่ะเมื่อเช้าเนี่ย
แตงโมว่าลูกนึงเลย
ไม่น่าละ แตงโมผมไม่เห็น แตงโมเยอะแยะ กินทั้งลูกเลย อร่อยไหม กินทั้งลูกอ่ะ
บ่มีแขนอะไรเลย
รู้รสชาติหรือเปล่า กินเป็นลูกอ่ะ
รู้สิ
เยี่ยวออกบ้างนะ ฮะ
ว้าย รู้ยัง
เอาน้องน้อย น้องน้อยมันดิ้นไหน บิว
ตายบ่
ฮะ
สิไปตายบ่
ว่าไผ ไผบอก สิไปตายบ่ เอามาได้ใช้คำนี้ จะบอกไผว่าสิไปตายบ่นะ
บ่เอาจ้ะ
ฮะ
เอาบ่จัก
เอาบ่จัก จะเว้ามาหยังค่ะ จะเว้าไผ
เอาเว้าอ้วน
โน
ให้สิบอก
ขอโทษแม่อ้วนเดี๋ยวนี้
ขอโทษกัน
ขอโทษ
เออ บ่เว้าเด้อ ไปสิเด้อ มันบ่ดีเด้อลูกเด้อ ไปตาย
เอาดิ
เอายัง
เอา
เอายังออก
เอาลง
เออ เอาลงเบิดนะ
บ่
ถิ่มเบิดนะไป เอาลงถิ่มเบิดนะ
ไปปัดอันนี้
มันเปื้อนนะ
โจ๊กไผกินไหมโจ๊ก เอาน้ำหอม
แม่กินเด้อโจ๊กอีกเด้อ แม่กินเด้อโจ๊กนี่ โจ๊กนี่แล้ว โจ๊กหยัง โจ๊กนี่แล้ว กินวะ
โจ๊กเด็กกินบ่
โจ๊กหยัง
โจ๊กก้นนี่ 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 <laughs> กินโจ๊กก้นนี่
ก้นหยัง
ก้นเจ้านี่ ก้นบิวนี่แล้ว
มันบ่แซ่บ
ยังบ่แซ่บ โจ๊กนะ โจ๊กก้นนะ บ่แซ่บ <laughs> พูดได้อีกแล้วบ่แซ่บ เจ้าเว้าไผมื้อเช้านี่ เจ้าเว้าแม่อ้วน เว้าแนวใดนะ บ่ เว้ามา แม่อ้วนชื่อหยังแน่มื้อ บ่ เจ้าเว้าแม่อ้วนแนวใด เจ้าให้แม่อ้วนกินน้ำหยัง
น้ำเย็น
น้ำเย็น แล้วมันสิบ่ลืมบ่
เออ
แม่ว่ามันลืมกว่าเก่า มันทื่อได้ มันเย็นแฮง
สมองแข็ง
สมองแข็ง
อ๋อ
เอ้า
สมองเสื่อม
มีแต่ลืมกับลืมว่ะ กินน้ำมาเพิ่นว่า บอกกินน้ำหยัง น้ำเย็น
มีแต่กับลืม มีแต่กับลืม
เอาลืมแล้วเนาะ ลูกบ่บอกด้วยซะ คือบ่บอกแม่ซะ แม่ลืมกะ
คือเอาน้ำตาล
เอาน้ำตาล อ้าว แม่ลืมเนาะ ซื้อแต่แป้งนัว บ่ได้เอาน้ำตาล <laughs> บ่ ยังแน่วะนี่
น้ำปลา
น้ำปลา
ปลาแดกน้ำ
ปลาแดก
เกลือ พริกนัว
ลืมเลย
ลืมเบิดเลย
พริกเด้เหรอ
เอาไปเลย
ลืมคือกัน ลืม
บ่ลืมพริกกับกระเทียม ตำบักหุ่งเด้เหรอ
กระเทียมกับหมากหุ่งเด้
ต่างลืมคือกัน <laughs> เจ้าคือบ่บอกแม่อ้วนนะมื้อเช้านี่
เอาวะ
เอาแล้ว เจ้าสิเอาให้แม่อ้วนบ่
เอ้ย
จ่ายเงินให้แม่อ้วนพร้อมเด้อ โอเค
มีบ่เงินเหรอ
มีบ่เงินจ่ายให้แม่อ้วน เอา เจ้าสิเอาในไทยบัดนี้ของแม่ตู้
เอาน้ำตู้
เอาน้ำแม่ตู้
เอาน้ำตู้
เอาน้ำตู้ โอ้ เอาน้ำตู้นะ แล้วก็ไปจ่าย โอ้ ดีดีดี โอเคค่ะ โอเค ตกลงตามนั้น โอเคไหม โอเคบ่
โอเคดู
เด้นี่
โอเค
โอเคใช่ไหม
นอนแม่ละ
เออ บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบายเด้อป้าลุง น้องวิวโอเคเลยได้ น้องวิวสินอนเลยได้ แม่นบ่ ยูริไปปะแหละนอนแล้วบัดนี้เนาะ บ๊ายบายป้าลุงก่อน สบายดีเด้อ จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวรับไอทิดมาก่อน ไปเลยเด้อแม่ปุ้ง ไปเลยเด้อแม่จอย
หันจะตัวเอง
แม่ยังเนาะ เอ้ย